หลอกนะคุณยายอยากพูดเรื่องความรักมันสำคัญที่คนยอมเป็นเหยื่อ
อ้าว
อันนี้ดีกว่าเพราะว่ามันยอมทั้งนั้นแหละรักใครก็ตกไปเป็นเหยื่อเขาไอ้เนี้ยอวิชชากับความรักเนี่ยอันนี้อยากคุยกันในประเด็นอย่างเงี้ยว่าไอ้คนที่เห็นแก่ตัวไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอกยังไงมันก็เห็นแก่ตัวอยู่แล้วไอ้พวกเห็นแก่ตัวเนี่ยเอามันไปไว้อยู่นู่นน่ะชายขอบ
ยายไม่คิดจะให้โอกาสให้เขาหายเห็นแก่ตัวเลยเหรอคะ
ไม่กำลังอยากพูดกับคนที่ไม่ยอมเป็นเหยื่อ ความรัก ต้องไม่ตกเป็นเหยื่อ ต้องรักตัวเองก็บอกแล้วว่าความรักเป็นอากาลิโกเราต้องไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์และปล่อยตัวเองให้ไปเป็นเหยื่อของใครก็ไม่รู้ซึ่งไอ้กลุ่มนี้ไม่ต้องพูดแล้วมันเต็มไปหมดแล้วในโลกนี้
ค่ะ นั่นนะคะตอนนี้แหละนี่น่าสนใจว่าในเมื่อวันนี้มันเป็นถ้าเราคิดซะว่าโลกเขาบอกว่ามันเป็นเดือนแห่งความรักเรามาตั้งหลัก รักยังไงให้เราไม่เป็นเหยื่อโดยการช่วยกันหยุดข้อที่หนึ่งที่คุณยายบอกคือหยุดชั่วก่อน คือถ้าเขายังเอาสะพานยื่นหาเรา หน้าที่เราคือตัดสะพานนั้น
ชักสะพานหนี
เราก็หนีสะพานส่วนของเรา
ถ้าเราไม่อยากทุกข์ เราจะทอดสะพานไปทำไมล่ะถ้าเราไม่ทุกข์ถ้าความรักถ้าสมมติคนพูดว่าความรักคือความทุกข์อันนี้เป็นคำที่เราได้ยินกันจริงไหมคะแต่ถ้าความรักมันไม่ใช่ความหลงมันจะรอดจากทุกข์เพราะมันไม่หลง
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นถ้าจะไม่ทุกข์มันก็ต้องใช้ปัญญาที่จะไม่หลง
ค่ะ
มันก็ชัดเจนนะมันก็เป็นแฟกต์ที่ชัดเจนมาก
นะแล้วมันถ้ามันเรื่องนึงมันทำได้มันจะขยายไปอีกความรักในหลายรูปแบบแล้วมันมากกว่าแค่ชู้สาวหรือปัจเจกที่อยู่ระดับนี้เลยรักทั้งหมดมันจะไม่หลงเลย
ดูเด็ก